สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้พวกเราก็จะมาบอกว่าเราจะแจก
รอเราก็
Robux ในผู้ติดตามเออสองร้อยสามสิบคน
สองร้อยสาม
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสรุปกติกาดีกว่า
แปดสิบ Robux นะทุกคน
โอเค
กติกาที่หนึ่งให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตาม กติกาที่สอง
กดแชร์ด้วย
ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้อายคน
อืม
กติกาที่สองนะทุกคน
อะไรอะไร
ให้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในแมปสารพักใจ
อืม
เออ
คือคนที่เห็นเขาจะไม่อันนี้เหรอ
ใน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกำหนดเวลาไว้ที่สิบโมงเช้าเอ้ยไม่เอาดีกว่า
แต่เป็ดสิบนะ
เอา เอาบายบ่เอาบายบ่บ่ายบ่ายโมงอ่ะ
เออบ่ายโมงบ่าย
เออเอาเอาบายเลยเพราะว่า
เอ้ยเอาสิบโมงเอาเอาสิบโมงก็ได้
บางคน
รอดูคลิปได้เลย
ไม่
สิบโมงสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่ง
หนูตื่นสายมากๆเลยนะหนูจะตื่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเจ๊ปุ๊บก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำเดี๋ยวฉันทำคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร ให้ทุกคนเข้ามาในแมสสาระพักใจอ่ะเออ
เออ แจกแปดสิบ Robux ร้อยเปอร์เซ็นต์
สาระพักใจ
แล้วถ้าทุกคนสุ่มได้แล้วถ้าทุกถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นผู้โชคดีครูก็ต้องแบบทักแชทมาหาเรา
ขอได้ไหม
ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบมาใต้คอมเมนต์แล้วคุณก็ส่ง
แล้วคุณจะ
แล้วคุณก็ส่งรหัสคุณมาอย่างเงี้ยเออคนอื่นเขาเอารหัสคุณไปทำอะไรก็ได้นะคุณต้องทักแชทมานะ
เออ
ขอได้ไหม ขอได้ไหมอ่ะ
เล่นในคอมเหรอ
เออ
มา
ใครเล่นในคอมอ่ะ
มือถือ
ถือมือ
อ้าวมันไม่ตกตาม
เฮ้ยทำไม เอฟ ซี ไม่มาหาฉันเลยอ่ะ
แบบเข้า
โอ้ยบางคนเขายังไม่ได้ดูเลยมั้ง
โทรศัพท์เป็น
เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ย ทุกคนต้องใช้ทักแชทมานะ ห้ามส่งรหัสหรือ ไอ ดี ใต้ค้อมเม้นเด็ดขาด
เพราะว่าอาร์ตี้จะทำอะไรอ่ะ
แค่นั้น รหัสรหัสอะทุกคนห้ามทำใต้คอมเอ้ยส่งมาใต้ค้อมเม้นนะ ไม่อนุญาต เดี๋ยวเข้ารหัสคุณไปทำมั่วซั่วนะ ถ้าเราเติมได้แล้วอ่ะ
อาร์ตี้เราเราไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว
เข้ารหัสคุณไปใช้นะ ไม่นะไม่ได้นะ คุณต้องทักมานะ
รอดูคลิปเลย
เฮ้ยเอฟ ซี ไม่มาหาเลย ไม่ใช่หรอ
แหม
เฮ้ยมาหาเลยดิ ไปไปไป